ชื่อร้านอ่ะเปลี่ยนได้ไหม
ชื่อ
วารีธารา ชื่อน้ำและน้ำ
ทุกคนจะมองเอ๊ะสปาหรือเปล่า
อืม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 
แล้วยังไงแต่ในแง่ของความเชื่อเนี่ยมันน้ำกับน้ำมาเจอกันนะ
อืม ค่ะไม่ดี
ใช่แต่
มันเยอะไป
มันเยอะไปคนโดยส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะสำคัญเหรอสำคัญเพราะชื่อเนี่ยมันไปถูกระบุถึงความเป็นตัวตนนะ
อืม ค่ะ
อันนี้ของเธอคือมันน้ำอย่างเดียวเลยคนเวลามองวารีเรามองเอ๊ะมันเป็นที่เป็นวารีบำบัดเหรอเอ๊ะมันใช่อาหารเหรอเราไม่รู้เลยนะถ้าเกิดข้างนอกมีคนพูดถึงวารีแล้วพอมันเป็นน้ำอย่างเดียวมันไม่หยินหยางอ่ะมีวารีทาราและมีเพิ่มว่าซีฟู้ดตัวใหญ่ๆอาจารย์
ฉันผิดฝั่งนะ แก้ยัง
จ้ะ
ดีไซน์เขาเพิ่มไปหน่อย แล้วมัน
เมื่อกี้กูพูดตัวเล็ก
จะเสริมความเป็นมงคลที่ดีนั่นคือข้อที่หนึ่งนะ
ไม่เป็นไร
ค่ะเมื่อกี้นี้ที่เราดูจริงๆแทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะเติมคำว่าซีฟู้ดเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาปรับตามที่อาจารย์บอกหรือเปล่าค่ะ
ได้
ที่อาจารย์มาทักกันค่ะก็จะเป็นชื่อร้านวารีธาราซีฟู้ดบรรทัดทองนะคะก็ในเพจก็ได้เปลี่ยนแล้วค่ะเป็นซีฟู้ดบรรทัดทองแต่ว่าป้ายหน้าร้านค่ะกำลังทำอยู่ค่ะกำลังจะเปลี่ยนเป็นวารีธาราซีฟู้ดค่ะ
น้ำ
การปรับเปลี่ยนร้านบางครั้งอ่ะความรู้สึกของคนที่เขาตั้งใจทำมาตั้งแต่แรกอ่ะคือเขาวางภาพร้านเขาเอาไว้แบบนั้นแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วพอเราจะไปปรับปุ๊บเขาความรู้สึกเขาคือ
เข้าใจเข้าใจ
ฉัน ชอบของฉันแบบนี้อ่ะฉันคิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วมันอาจจะยาก
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ติดตามรายการทั้ง 2 รายการของเราเลยทั้งกินอยู่ดี และบุญบารมีทางช่อง
บุญบารมี
BestOfLuck Channel ครับ ซึ่งเราจะ on air ทุกสัปดาห์ให้ทุกคนได้รู้